รู้จัก เออ บ่ดีเนาะมันเป็น ประตูจะทำก่อ
บ่ทำ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่
ทำก่อ
บ่ยะ
แต่คือไม่
มันมันบ่ดี ทำให้แก่คดโกง
อืม ฮะ บอกครู อ๋อ
ไปบอกคือครู
เอาเรื่องนี้ก่อ
บ่ จะมา คือเพื่อนมี ความ
ปีจะหาย
ความซื่อสัตย์
อืม อ๋อ ก็คือแบบนี้